อันนี้ครับเราต้องหวัง illumia ตัวเดียวนะ คือผมอยากได้ Mage of Magi มากเลยครับ โอ้โห ถ้าได้มาใจเราจะใส่แทนสมุดเขียวนะ รับรองทีมเราเดือดแน่นอนครับผม อันนี้เราเหลือเก้านะ ต้องกลับมาชนะให้ได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม rov ในโหมด Carano Chess นะครับผม ตอนนี้ผมก็ Diamond สามแล้วครับ เพื่อนๆก็เอาใจช่วยนะ ผมอยากขึ้น Diamond สองมากเลย ไปะพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ผู้เล่นทั้งหมดจะรับไอเทมสองชิ้นนะครับ โอ้ สมุดเขียวครับผม แหม่ช่างดีอะไรเช่นนี้เนี่ย ชึบ อืม ว่าเล่นอันนี้เดี๋ยวครับ <laughs> น่าจะมัน ขายก่อน ขายก่อน อ่าครับ Battle Mage ลุยเลย ดูนะครับ มีคนได้ Battle Mage ไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวเราเล่น Battle Mage แล้วกันครับ เราจะเล่น Battle Mage ผสม Mage นะครับ เออ Battle Mage ผสม Mage อืม ขึ้นอย่างนี้นี่ตายแน่นอนเลยนะ
Bench press forty gold bars.
เอา saint มายืนค้ำก่อน
I can bench press forty gold bars.
เออขายกันก็ได้
Bench press forty gold bars.
อือหื อ โอ้โหดูแทงเขาได้ครับผม โอ้โหต่อยไม่ไปเลยทุก โอ้โหต่อยไม่ไปเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหต่อยไม่ไปเลย ต่อยดิ อือหือมีก๊อกสองทีมเรามีก๊อกสองนะ ทีมเรามีก๊อกสองครับผม อือหือ อย่างฮา อ้าวแรดเลเวลสองครับ ที่เราเล่นอย่างนี้นะท่านผู้ชมเราจะเล่นแบบแพ้นะครับ เล่นให้มันแพ้นะ ไม่เล่นให้มันชนะนะ ฆ่าได้สักตัวสองตัวก็พอครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาชนะอีกทีก็สัก turn ที่สิบเอ็ดนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชม อันนี้เราสู้กับเฮอร์คิวลิสครับ อืมเขาน่าเล่นแทงนะถ้าสู้เฮอร์คิวลิสเนี่ย เอาเลยเพื่อนฆ่ามัน โอ้ยเขามีตายเกิดครับ แย่แล้ว อือหือ อันนี้เราซื้อไม่ได้เลยนะ เจอใครเอ่ย ออมยิมนะครับ น่าจะเป็นแฟนกันแหละ <laughs> อือ น่าจะแรงนะครับทีมเรา เนี่ย อ่ะมาเลยครับ โอ้จินนา จินนามาเร็วนี่ถือว่าดีมากนะจินนาเป็นเดอะแบกที่ดีของเรานะครับผม จินนามาละ อืม เซนออกดีไหมเนี่ย <laughs> แล้วเพิ่มเข้าไปเลยครับ อ่า จินนาไป มีสองเซนนะ อันนี้เราก็ให้ทุกอย่างกับจินนาครับผม แล้วก็เกาะกับจินนานะ ส่วนตายเกิดเราให้ตัวไฮยาเตะครับ lauriel ไม่ออกเลยนะ เนี่ยเรารอ lauriel tulen นะครับ tulen ก็ยังโชคดีที่ออกมาตัวหนึ่งนะ โอ้โห อันนี้เขาแทงแล้วก็มีแวนอยู่ข้างหลังครับผม เอาสิ มาสิ ใครจะชนะ มาโหถ้าจินนาเราตายนี่แผงหลังเรายับแน่นี่ผมบอกตรงๆนะครับ โอ้โห <laughs> กลับมาชนะครับ อันนี้หลังจากนี้ต้องชนะตลอดนะท่านผู้ชม โอเคครับ นี่ได้อะไรเอ่ย ควรอันเนี้ยครับ แล้วก็ใส่ให้แทนอันนี้นะ นี่นะครับ จินนาจะได้อึดๆนะครับ อันนี้ก็ใส่ให้แรด กิลเดอร์สอง อ่า เอามาก่อน เฮ้ย lauriel มาแล้วครับท่านผู้ชม อืม อันนี้ต้องรอก่อนนะ นี่ให้ให้แรดดีกว่า อ่า เจอไหนเนี่ย คนนี้อ่านชื่อไม่ออกนะครับ ชื่อว่ามีดาวเหมือนเรานะ เหมือนเรานะ B Victory นะครับผม เขาน่าชื่อ Eve นะ E V I นะ ผมว่าชื่อ Eve นะ เก่งไหม <laughs> ไม่ใช่แหละ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชม ช่วยผมหน่อยนะ นิดนึง อือหือ ได้อะไรเนี่ย ซีเนียล อืม อยากได้ซีเนียลจังเลย <laughs> เอามาก่อนเอามาก่อน เผื่อไม่มีตัวนะครับ ก็ลงซีเนียลไปขำๆครับผม อ้ายผิดตัว ตัวนี้ อืม เยี่ยมยอด คือถ้าใส่นี้ไปครับ โอ้โห <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาแค่นี้กัน โอ้โห เจอที่หนึ่ง อย่าฆ่าฉัน โอ้โห ใครจะไปฆ่าได้อะเนี่ย เออ เพื่อน เอาหน่อยลูก เอาหน่อย เออ เอาละครับ ท่านี้เราเปิดโหมดนะครับ น่าจะชนะได้นะ โอ้โห เฮ้ย แย่แล้ว <laughs> โอ้ สู้ไม่ไหว เอาหน่อย เออ ไม่ได้ ไม่เป็นไร อยากให้จินนาเวลสองจังเลย จินนา จินนา จินนาเวลสองนี่เราแย่แน่ โอ้โห เจอที่สอง เมื่อกี้เจอที่หนึ่ง ตอนนี้เจอที่สองนะ อืม เอ้ย เอ้ย จินนา จินนา ใช้หน่อยลูก จินนา เออ เยี่ยมยอดครับ จินนาไม่ใช้ โอ้โห โอกาสเราแพ้นี่ค่อนข้างสูงนะครับผม โอ้โห มันยังคิวทัน เราน่าจะแย่ละ อึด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 โอ้โห ไม่ได้ครับ อื้อหือ อย่างน้อยแค่ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ อ่า มี mage นะ อ่า mage มา
I feel alive.
ขายทิ้งนะ อ่ะ mage ลง อยู่ตรงกลางไป อยู่ริมริม
Trees.
ได้อะไรเอ่ย อือหือ mage เอาลงมาก่อนมา อ่ะ วีล่าลงมา โอ้โห อ่ะ ให้ tulen ก่อนนะครับ อันนี้โล่ก็อ่ะให้แรดแล้วกัน จะได้อึดๆเนาะ อ่ะ ไป mage ลงไปเพิ่ม อืม เดี๋ยวเราขายกิลเดอร์ทิ้งนะครับ แล้วก็ลง mage ไปอีกตัวครับผม ประมาณนี้ เจอทีม โอ้โห เจอที่หนึ่งแล้ว โอ้โห เจอใครก็ได้ แต่ไม่ใช่มันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มาหลอด อืม โอ้โห ได้ไหม อือสุดยอด เหลือสองตัว อันนี้เราต้องพัฒนาทีมเราต้องอัพเวลนะ Battle Mage นะครับ อือหือ นี่จริงผมอยากได้นี้มากเลย เดี๋ยวเดมก่อนเลยนะครับ เดมเดมเดม มาเอาให้ tulen นะครับ โอเค mage อืม เต็กกบ เอามาก่อน โอ้โห กบขายไม่ได้ใช้แน่นอน โห tulen lauriel ไม่มาเลยนะท่านผู้ชม ไม่เอื้อเลยอะ <laughs> ไม่เอื้อกับเราเลย อ่า เจออีฟนะครับ เจอคุณอีฟนะ อืม lauriel เอ้า ลุย อืม อันนี้ถ้าเราได้ illumia นะครับ แล้ว illumia เป็นเวลสองนะ ขอบอกนะว่า เก่งแน่นอนครับ ชนะสุดใสๆเลยครับ แต่ต้องมี Mage of Magi นะ อุ้ย lauriel lauriel มาแล้วครับผม tulen ก็มานะ เยี่ยมยอด อ่ะ อัพเวลไป อัพเวลไป โอ้โหครับ อืมอัดมัน โอ้โห เจอใบนะเจอใบ เอาลุงพี่แล้วลุงพี่ ลุงพี่จินนาครับ นี่ดูลุงพี่จินนาครับ สุดยอดแล้วผม <laughs> แต่เราจะแพ้ตัวนี้นะ อือหือโอ้โห อึดถึกทนมาก เอายิง ไม่ทันครับ โอเคมา วีล่าครับ อืม ประมาณนี้ อันนี้ที่ผมพยายามอัพเลเวลให้ไปสูงๆนะ เพราะผมต้องการ liliana illumia dirak นะครับ ซึ่งมันก็ เป็นห้าดาวไอ้ห้าเหรียญนะครับผม มันก็ลำบากครับ อ่า จินนามา lauriel นี่มาครับ อ่าครับ มาเลย lauriel ไง ได้แค่ lauriel อ่ะ อุ้ย illumia ต้องเอาครับ โอ้โห อีกนิกก็มานะ อีกนิกก็ดีนะครับผม ผมว่าอยากได้อยู่นะ อีกนิกนะครับ เอาออนี้ออกเลยครับ ใส่อีกนิกแทนนะ โอเค อันนี้ล็อกชิลนะครับ ล็อกชิลก็ นึกไม่ออกแล้ว ต้องให้แรดละอะ แรดเอาไป illumia อะ อันนี้แรดมีล็อกชิลนะผม โอ้โห จินนาไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
Oh no!
โอ้ มี mage นะครับ อื้อหือ เราก็อยากได้ mage นะ เอานี่แหละ โอ้โห damage ครับ เอา damage เลย จังหวะนี้ต้องสุ่มแล้วครับ illumia ทุกอย่างครับ ประเคนให้ illumia เลยนะ สมุดเขียวมา อ่ะ อันนี้อันเอาไป เออ ทีนี้แหละครับ ผมว่าเราต้องชนะละ illumia ulti เลย โอ้โห เราต้องย้าย illumia มาตรงกลางนะครับ อือ เป็นไงครับท่านผู้ชม พลังแห่ง illumia ครับ แต่เราก็แพ้ครับ ไว้ตาหน้า ไว้ตาหน้า อันนี้เราจะแพ้นะครับผม ขอบอกเลยว่า ใกล้แพ้เต็มที่แล้วครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราเอาทุกอย่างให้ illumia นะ เอาทุกอย่างป้องกันนะ ให้ illumia อยู่ตรงกลางนะครับผม
Did the world nurture magic?
แล้วก็ไอ้พวก damage ต่างๆนะครับ
Or did magic create the world?
เราก็ต้องให้ lauriel นะ ให้ lauriel เลยครับ lauriel น่าจะ ดีกว่า tulen ครับ ตอนนี้ ณจังหวะนี้นะ liliana ครับ mage
Don't worry,
เอาเลน่า ลงแทน
I won't bite.
dirak ครับ
Go on,
เออมี mage ตัวหนึ่งนะครับอ่ะ
amuse me.
เอาคิกซี่ออกครับ dirak เข้านะครับ จังหวะนี้ครับรีรัวๆครับผม ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ illumia ulti อือมาครับ โอ้โห ulti ทีได้ไหม illumia ขออีกรอบขออีกรอบ โอ้โห ดีแล้วออกเลยครับ คิกซี่ไม่ใช้ dirak มาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เรา สุ่มรัวๆนะครับ อินนี้ผมว่าผมจะเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เราต้องสุ่มจนหมดแล้วครับ เพราะว่าเราไม่เหลืออะไรแล้ว tulen มาลูก เลียน่ามา เลียน่าก็ได้นะ ครับ
Don't worry, I won't bite.
tulen เหรอครับอืม วีล่าออกนะ เอา tulen แทน แล้วก็อินิเข้าครับ อินิกไม่ทานโอ้เสียดายมาก แต่วีล่าก็ดีนะครับ แต่ที่อยากเอาอินิกมา stun หน่อยนะครับ อือตายหมด illumia สุดยอด illumia ครับ โอ้โห เดี๋ยวเอาวีล่าออกนะ เอาเอาอีกนิกเข้านะครับ เราก็น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ The God ของเรานะครับ ผมให้ illumia เลย ต้องขายทุนทิ้ง
Let there be light.
มาครับ มาดูได้ได้อะไรนะ โห illumia ครับ เอามาก่อน
You seek my power.
โอ้โห ตายเกิดอีกแล้ว เอ่อ ตัดเลือดนะ ตัดเลือดกับ Blue Stick แต่ดูก่อน เอา Blue Stick ตัดเลือดเดี๋ยว ตัดเลือดนะครับ เดี๋ยวให้ตัวนี้นะ ให้ เออ ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวให้ lauriel ใช้นะครับผม แล้วก็เอาเกาะเกิดนะครับ ไปใส่แทนตัว dirak ครับ แล้วก็ เอา เลน่าแล้วกัน ไม่ <laughs> รู้จะใส่อะไรละ
Power.
อันนี้ครับ เราต้องหวัง illumia ตัวเดียวนะ คือผมอยากได้ Mage of Magi มากเลยนะครับ โอ้โห ถ้าได้มาใจเราจะใส่แทนสมุดเขียวนะ รับรองทีมเราเดือดแน่นอนครับผม อันนี้เราเหลือเก้านะ ต้องกลับมาชนะให้ได้นะครับ ขอ Mage Orb Magi อู้ Mage Orb Magi illumia อยู่ไหน illumia ใส่แทนสมุดเขียวครับ สมุดเขียวให้ตัว นึกไม่ออกเลยสมุดเขียวให้แทนตัวไหน จินนาเวลสองครับ รีให้หมดครับ
I am heaven's will.
โอ้จินนาอย่าเพิ่ง รีหมดนะ ไม่ได้วะ อันนี้เราให้จินา จินาได้ไหม
Am heaven's will.
ไม่ได้อีกนิดได้ก็ถือว่ายังดีครับผม อือหือ ulti ดูครับ ulti รอบ ulti อ้าวได้รอบเดียว โอ้โห อันนี้นะให้อีกนิกนะประเคนของให้อีกนิกก่อนนะ นะนะ โอ้โห tulen สามดาวครับผม tulen สามดาว <laughs> อันนี้เราน่าจะเป็นเวลแปดคนเดียวอ๋อเวลแปดหลายคนอยู่ครับแต่ว่าเราคงเพิ่มเลเวลไม่ไหวแล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับสู้แบบนี้ก็ได้
I
illumia ulti ลูก
am heaven's will.
ulti เลยอืด ulti ulti อืดเยี่ยมอือหืออีกทีลูกอีกทีอีกที โอ้โหเป็นยังไงครับ illumia ครับผมพลังแห่ง illumia นะ ขอบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ illumia ที่ผมไม่ใส่ของให้ tulen นะเพราะ tulen มัน damage แค่ตัวเดียวถึงจะแรงมากก็เถอะครับแต่เราให้ lauriel ดีกว่านะ อืมอันนี้เราก็รอให้ liliana level สองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ขอบอกเราต้องรีหา liliana นะ liliana อยู่ไหนครับรีให้หมดครับอือ illumia อีกตัว
You seek I am heaven's will.
lauriel หมดแล้ว เจอที่หนึ่งครับเฮอร์คิวลิสนะ
Am
ulti ลูก ulti อือหือโอ้โหต้อง ulti ที่เยี่ยมโอ้โหไม่ตาย อุ้ยเขามี dirak ครับ dirak แล้วอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปหยอง dirak อัดมัน โอ้โห ดูครับดู damage ครับ illumia หกหมื่นเลยนะท่านผู้ชมถ้าเพื่อนๆชอบ comp นี้ครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้นะเราก็จะเป็นหก Battle Mage สาม Demigod สาม Mage สอง Saint แล้วก็หนึ่งจิ้งจอกนะครับอันนี้ก็ full เลยครับผม อีกตัวอะไรก็ได้ครับ อันนี้มาตีมังกรครับ เดี๋ยวมาดูครับได้อะไรนะ อืม อันนี้เหรอเราต้องรีให้หมดเลยครับเราไม่เหลืออะไรแล้วจินนาเอามาไม่ก็เท่านั้นนะ ขายจินนาครับ โอ้โห เอาเคียวเหรอ เคียวกันตาย ถ้างั้นผมจะให้จินนามีเคียวกันตายเนาะ แล้วถ้าโล่เหรอ ถ้าโล่ผมจะให้ตัว dirak นะครับ เพราะ dirak จะขวางทางให้ illumia เรานะ อืม อีกนิดครับ
Let there be light.
อีกนิดเอามาเท่านั้นอะขายก่อน โอ้ ขายเราเลี้ยว ได้อะไรไหม โอ้ ไม่ได้ครับ ก็หมดแล้วครับผม น่าจะจบ turn นี้เลยนะ อ่า เราสู้กับสำรองนะครับ แสดงเขาสู้กันเองครับ ไม่จบครับผม อันนี้งั้นเราต้องรีบคว้า illumia ไว้ก่อนนะ โอ้โห คว้า illumia อ่ะครับ คว้า illumia ไว้ก่อน เผื่อได้บัตรเพิ่มดาวครับ จะ <laughs> ได้เป็น illumia สามดาวนะ อันนี้เราก็หวังให้ dirak กับตัวนี้นะครับ จิ้งจอกของเรานะ liliana นะครับ เป็นสอง สองดาวนะ โอ้ สมุดเขียว สมุดเขียวกับเกาะเหรอ อืม สมุดเขียวแล้วกัน อันนี้เราก็จะให้ตัว dirak นะครับ เสียดายไม่ได้บัตรเพิ่มดาวนะ จะได้ illumia สามดาวนะครับ ประมาณนี้ รีให้หมดครับ รีให้หมด คุณไม่ได้จริงดิ โอ้โห ไม่ได้นะครับ อันนี้เราไม่รู้แล้วว่าเฮอร์คิวลิสเขาจะได้อะไร โอ้เขามีไอ้ตัวนั้นนะ มีม้านะครับ วอลขาดนะ แต่เขาจะสู้พลังของ illumia หก battle mage สาม demigod สาม mage แล้วก็สอง saint หนึ่งจิ้งจอกได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อือหือ เฮ้ย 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 อย่านะ อย่า เอ้ย เฮ้ย เพื่อน เอ้ย โอ้ แพ้แน่นอนนะผมทีมเรา เฮ้ย เอาให้ได้ดิ เอาให้ได้ เอาให้ได้ ยื้อไว้ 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 อันนี้เราเหลือเลือด โอ้โห แย่แล้ว อืม โอ้โห แพ้ โอ้ย เอาได้ที่หนึ่งครับผม <laughs> ได้ที่หนึ่ง แพ้คู่แต่เราได้ที่หนึ่ง โอ้โห เขาเอามามาแก้เกมนะครับ แต่ก็โชคดีที่เรายังชนะอยู่นะครับผม โอ้ย ดีใจมากเลย ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง V Victory นะครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาคอมโบนี้ไปใช้กันได้นะครับ มันอาจจะลำบากช่วงต้นเกมแต่ช่วงท้ายเกมนะครับ เราได้เปรียบมากเลยครับผม อ่า อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี้เราก็ขึ้นสู่ Diamond สองนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ เราก็เล่นนะ combo นะครับ หก Battle Mage นะครับ สาม Demigod สอง Saint หนึ่ง จิ้งจอกและ สาม Mage นะครับ อันนี้นะครับ ถึงเรานะครับจะแค่เลเวลแปดนะครับ แต่ก็เราสามารถต่อกรกับทุกคนได้ขอแค่ illumia เลเวลสองนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กันนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ